สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับช่อง Zindy T นะคะ ก็อยู่ในแมป Dragon Adventure เนาะ ก็ในวันนี้เนี่ยมีการอัปเดตในส่วนของอีเวนต์ตรุษจีนเข้ามานั่นเอง ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูวิธีการทำกันนะคะว่าอีเวนต์ตรุษจีนเนี่ยเราเนี่ยทำอะไรบ้างเนาะ ก็อันดับแรกนะคะ ให้เราเนี่ยกดตรงนี้เลย ที่เป็นรูปโล่ทองตรงนี้นะคะ ปึ้ง มันก็จะให้เราเนี่ยไปคุยกับเจ้า ยูชิที่อยู่ตรงกลางศาลานี้เนาะ เราก็สามารถกดคุยได้เลย พอเรากดคุยเนี่ยเจ้ายูชินะคะ จะให้เราเนี่ยไปซื้อพลุในร้านค้านั่นเอง เราก็มาตรงที่ร้านค้าได้เลย นี่นะคะ เราก็สามารถกดซื้อพลุได้เลยเนาะ พลุเนี่ยอันละห้าร้อยนะคะ ปึ้ง พอเราซื้อพลุเสร็จแล้วเนี่ยมันเนี่ยให้เราเนี่ยไปหาไข่โลกนะคะ ไข่โลกไหนก็ได้เนาะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะเลือกเป็นโลกชินลินเลยละกัน จะได้ไม่ต้องย้ายโลกไปมาเนาะ นี่นะคะ พอเราเจอไข่แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยกดหยิบเจ้าพลุที่เราเนี่ยซื้อมานะคะ มาใส่ตรงช่องตรงนี้ได้เลย นี่พอเราถือมาแล้วเนาะ ให้เราเนี่ยกดวางข้างๆไข่นะคะ แล้วเราก็ทำการพ่นไฟใส่ได้เลย นี่ไข่มันก็จะทำการเปลี่ยนเป็นไข่ของอีเวนต์ตรุษจีนเนาะ แล้วเราก็กดเก็บได้เลย ปึ้ง quest ต่อไปนะคะ มันให้เราเนี่ยกลับไปหาเจ้ายูชิเนาะ เราก็บินกลับไปเลย พอมาถึงแล้วนะคะ ให้เราเนี่ยกดคุยเนาะ ปึ้ง มันก็จะให้เราเนี่ยทำ quest ต่อไป quest ต่อไปคือให้เราเนี่ยหาไข่ให้ครบสามใบเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย เอาพลุไปจุดใส่ไข่นะคะ ให้ครบสามใบ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราทำการหาไข่เนี่ยเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปมันบอกให้เอาไข่ที่เราเก็บได้เนี่ย เอาไปให้เจ้ายูชิเนาะ นี่เราก็กดรีตัวเลย เพราะว่าขี้เกียจบินนะคะ อ่า เราก็มาคุยกับเจ้ายูชิได้เลย ปึ้ง เรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราทำวันนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะต้องรอเจ้าฟูหลงนี่ มันจะมาหย่อนไข่ให้เรานะคะ อ่า ลงมาแล้ว ลงมาแบบ slow motion ปึ้ง เราก็สามารถกดเก็บได้เลยเนาะ นี่เราก็จะได้ฉายาแล้วก็ได้ไข่มาเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เนี่ยเราทำในส่วนของ quest นี้ไปแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะทำในส่วนของ quest นี้กัน ก็อันดับแรกเนาะ มันเนี่ยจะให้เราเนี่ยคุยกับเจ้ายูชิ ที่ อยู่โลกชินลินนะคะ ตัวเดิมเลย ต่อมาเนี่ยมันจะให้เราเนี่ย เอาพลุเนาะมาจุดในส่วนของไข่โลกแรกนั่นเอง ก็มันเนี่ยให้เราเนี่ยจุดไข่หลายๆใบเลยนะคะ แล้วก็เอามาส่งให้เจ้า ยูชิที่อยู่ตรงนี้ในส่วนของโลกแรกนั่นเอง นี่ มันเนี่ยให้เรานำไข่ที่เราจุดแล้วเนาะมาส่งให้หลอดตรงนี้เต็มนั่นเอง ก็วิธีการเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือให้เราเนี่ย หาไข่เนาะแล้วก็ จุดพลุใส่นั่นเอง นี่ ปึ้ง นี่นะคะ แล้วเราก็ สมมุติถ้าเราได้แล้วเนาะ เราก็มาส่งกับเจ้ายูชิตรงนี้เลย นี่หนึ่งใบเนาะ เห็นปะ มันก็จะขึ้นแล้วนะคะ เราก็ไปใส่ให้ครบเลย เราเนี่ยได้ทำการยื่นไข่จนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยนะคะ ก็ จะมีฟูหลงมา drop ไข่เหมือนเดิมเลย ส่วน quest ต่อมาเนี่ย ทำเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าแค่เราเนี่ยเปลี่ยนโลกเนาะ คิดว่ามันน่าจะไล่โลกไปเรื่อยๆเลยแหละ เนี่ย ต่อไป grassland ก็น่าจะเป็น jungle พวก volcano อะไรอย่างนี้ เราก็จะต้องไล่ไปถึงโลกสุดท้ายเลย งั้นก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการ skip ไปเลยละกันเนาะว่า ทำถึงสุดแล้วเนี่ยมันได้อะไร เราก็ได้ทำการทำ quest ทั้งหมดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ผลประกอบการเนาะก็จะได้เจ้าไข่ Lunar New Year เนี่ย มาเจ็ดใบนะคะ แล้วก็จะได้ไข่ Golden New Year มาห้าใบนั่นเอง นี่ นี่แล้วก็จะได้มาสองประเภทนะคะ หลังจากทำ quest ทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วเนาะ เราจะมาดูอัตราการออกของไข่กันเนาะ ก็ไข่ Lunar New Year เนี่ยหงลิงนะคะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ยูชิเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟูหลงเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะมีอัตราการออกของยีนด้วยนะ ส่วนไข่ Golden New Year เนี่ย ก็มีหงลิงนะคะ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยูชิ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ฟูหลง สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัวใหม่เนาะ อ่านว่าอะไร เทียนหมาเหรอ อ่านมั่วนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นี่แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ของยีน error ด้วยนะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้เนาะสำหรับ quest ทั้งสองอัน แล้วก็ให้เราเนี่ยกดที่เดิมนะคะ มันเนี่ยจะมีในส่วนของ Puzzle Mission เนาะเป็นรายวัน แล้วก็จะมีของเจ้า Yushi Mission เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้เนี่ย ก็จะเป็น quest เหมือนกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ login นั่นเอง เราเนี่ยได้ไปแล้วเนาะ ก็ขั้นต้นเนี่ยประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนของ mission เนี่ย ไม่แน่ใจว่าทุกคนเนี่ยได้เหมือนกันไหมเนาะ ก็ถ้าใครได้เหมือนกันเนี่ยก็พิมพ์มาบอกนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะทำคลิปให้เนาะ ถ้าเราแบบ quest เหมือนกันเนาะนี่ ก็ทุกคนลองเช็คดูนะคะว่า quest เราเนี่ยเหมือนกันไหม เพราะว่ามันมีไข่หลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นี่ในส่วนของ reward ตรงนี้ มันมีไข่หลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีไข่ของตัวใหม่ที่เป็นธีมจีนเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับคลิปแรกก็อย่าลืมเช็ค mission ด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าเหมือนกันเนี่ยก็จะได้มาทำคลิปสอนกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครสนใจสินค้าใน map Dragon Adventure เนี่ยก็สามารถไปดูที่บ้านฟ้า Zindy T ได้เลยนะ ก็ช่วงนี้อาจจะของน้อยนิดนึงครับ แต่ก็จะพยายามหาของมาเพิ่มเร็วๆนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย